เป็นโหลเป็นโหลเลย
อุ้ย อาหาร ก็โอเคนะครับ YAHUgamer สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ เค ซี สำหรับเกมที่คุณกำลังรับชมหรือเกมที่ผมกำลัง cast อยู่นั่นคือเกม Minecraft นะครับแล้วแล้วก็มาพบกับคนคนเดิมนะครับ คุณเก่า เอ็น พี ซี Right นั่นเองนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ทักทายกันหน่อยอ่ะทักทายหน่อยทักทาย ทักทาย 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 ตึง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 โอ้โหเตียง
สวยงาม
โคตรเป็นเตียงโคตรเป็นเตียงที่ขวางโลกเลย ทึงทึงทึง ทึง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  ทึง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  ทึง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  โอเคครับวันนี้เราจะมาทำการทำอะไรดีครับ
สร้างฟาร์มฮะ
โอเค เอ๊ะของเต็มตัวเลยอะ
ดีกว่าไม่มีของเลย
อืมไปเก็บไว้ในหีบดีกว่า เก็บไว้ในหีบ อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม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  ไหนอันไหนไม่ได้ใช้บ้างวะ ไม่ได้ใช้ อืมอืมอืม อืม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  เออหลุด
อะไรหลุดเหรอ
มันหลุด
อะไรหลุดอะ
หลุดออกไปแล้ว
อะไรหลุด
มันหลุด
อะไรหลุดล่ะ
มันหลุด
ข้างบนข้างล่างอะไรหลุด
ข้างล่าง
เหรอ
ไม่แบ่งเลยนะ
แต่โมจิอะไรไม่รู้
โอเคนะครับเมื่อกี้เราก็ทำการหลุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แมปก็ไม่เข้าอีกเลยนะครับผม เออแมปแมปเก่า แมปเก่าไม่อยู่ในวงจร
แป๊บนะ
เออเอามาละ
มันก็จะหลุดออกไปอีก
ลุกเลยอุ้ยตี แล้วก็ ลุกเลย
เราจะดูของบียองเซ่ หรือเปล่านะ
K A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 
ก่อกวนให้มันได้อะไรเนี่ย เมื่อกระโดดลงมาไอ้นี่พอในเรามันจะแข็ง เป็นดินธรรมดา
โยโย โยโย โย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  โย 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 โยโยโย โย โยโย
ที่ไทยแล้วเราจะทำฟาร์มอะไรกันบ้าง เพราะว่ากลับบ้านเถอะมืด
ด้วย
กับบอลนี่วงหน่อยมาก นี่ลืมติดไฟ
ยินดีด้วย โอเคนะครับผมก็เราได้ทำการเข้ามาในอ่ะ เกา ดูแมวดิ
ทำไมอ่ะ
มีมารยาทมากเลย
โทษนะ
นั่งอยู่บนเตียงเลย ทำอะไรอ่ะ
จะทำไฟไง
อ๋อ
เราสร้างเฉย
ดูดูดูให้ใจพี่เลย
พอไหม เราไม่เปิดห้องนี้ด้วย
อ้าวแมวพี่หายไปไหนหมด
ไม่ทราบ
เฮ้ยน้องแมวหายไปไหนหมด
แมวมันไม่ได้อยู่ห้องนอนหรอกน่ารำคาญ <laughs> เดี๋ยวคัมภีร์ไบเบิลตกทักทีเลย
เก๋าแมวมันกระโดดแปลงผักอะ
นะ
แมวมันกระโดดแปลงผัก
เหรอ
อืม
ไอตัวไหนกระโดดมาก แจ้งมา
ทั้งแมวทั้งหมาแล้วก็ไลท์คิงแคตเตอร์
เหรอ
<laughs>
อ๋อ
โอ
อ๋อ
โอเคครับก็ขอกราบขอบคุณที่ subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะพ่อแม่พี่น้องทั้งปู่ย่าตายายทั้งหลายเลยนะครับผม
ดู
ก็
ใครดู
<laughs> ก็นะครับผมคุณครูก็ได้ดูนะครับผมดูเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีและดูแล้วดีนะครับผม ก็นะครับใครดูขอให้คึกคักนะครับผมขอให้อ่ะอ่ะ
อืม
ขอให้คึกคักนะครับผมและขอให้มีความสุขด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับที่ได้มาเกรียนน้องนะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคุณเก่าไล อะไรวะ
จะเอาจะเอาใช่ไหม
เอ็นพี ซี ใช่เหรอ เอ็น พี ซี ไลท์นะครับผมที่ให้ผมเข้ามาเกรียนนะครับผมบ๊ายบาย
อืม จะเอาใช่ไหม เอาใช่ไหม